ตี้สอง สำหรับล่องน้ำตี้สองของกู้ตี้สามนะครับ ระหว่างพรเจ้าหลวงข้อมือเหล็กของเยาวชนน้ำครกใหม่กับมินตยานาหนุนนะครับ คณะกรรมการพิจารณาล่องน้ำตี้สองนะครับ ก็หื้อกับมินตยานาหนุนไปนะครับ เนื่องจากว่ามีความผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวแหมสักกำก็คงจะมีความชัดเจนนะครับ ในกู้ตี้สามจึงทำหื้อมีล่องน้ำตี้สามเกิดขึ้นนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ล่องน้ำตี้นึ่งนั่นพรเจ้าหลวงข้อมือเหล็กนะครับ ของปี้น้องบ้านน้ำครกใหม่เอาชนะนะครับ ล่องน้ำตี้สองนะครับ ก็มีก๋านตรวจสอบทักท้วงนะครับ คณะกรรมการก็พิจารณาแล้วหื้อกับมินตยานาหนุนเป๋นฝ่ายชนะ เพราะฉะนั้นก็มีล่องน้ำตี้สามเกิดขึ้นนะครับ ก็ขอเรียนเจิญตั๋วแทนนะครับ ปี้น้องบ้านน้ำครกใหม่ บ้านนาหนุน จับฉลากเพื่อแข่งล่องน้ำตี้สาม ตี้จุดตัดสินในเวลานี้เลยนะครับ ตั๋วแทนพรเจ้าหลวงข้อมือเหล็ก ของปี้น้องบ้านน้ำครกใหม่ มินตยานาหนุนสามนะครับ ขอเรียนเจิญตั๋วแทน จับฉลากล่องน้ำตี้สาม ตี้จุดตัดสินในเวลานี้ครับ